สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก อันนี้ก็ออกมาหาจับปูจับปลาเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย เกาะ หมู่เกาะพังงา ต่อเกาะปันหยี ทางเข้าไปภูเก็ตจาก ท่าเรืออ่าวปอ ไปเกาะปันหยีจะผ่านที่อ่าวพังงาตรงนี้ แล้วก็เรือเขาจะพาชมเกาะ สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี่ทางหน้าท่องเที่ยวของเขาแล้ว เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาไปนี่ สาปนี้หน้าท่องเที่ยวของ นี่แล้ว ทัศน์บรรยากาศธรรมชาติสวยๆดีๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นปีใหม่นี่ไม่ไปท่องไปเที่ยวที่ไหนก็มาได้ครับ มาต้องมาเที่ยว รับลมหนาวทางภาคเหนือแล้วก็ มารับลมทะเลบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆ ทิวทัศน์บรรยากาศ ได้บริสุทธิ์อากาศทะเลบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ยเช้าๆยืนชายหาดวิ่งก็ได้ ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ออกไปท่องไปเที่ยวตามเกาะตามแก่งมีเรือพาไป ถ้าโรงแรมเขามีบริการเราจะไปเที่ยวตรงไหนก็เขาพาไปได้ จะไปเที่ยวอ่าวพังงาเกาะปัญญีเขาพิงกันแถวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาจากภูเก็ตหรือว่ามาพังงาก็ได้มาจากกระบี่ก็มาได้จาก ภูเก็ตจะมานอนพักผ่อนเกาะยาวแล้วก็รุ่งเช้าเรามาเที่ยวมันไม่ไกล เที่ยวได้พี่น้อง นี่ก็มาหาปลาไม่ได้ปลาสักตัวที่วันนี้ เครื่องบินก็ เกาะพังงา อ่าวพังงา พี่น้องเอ้ย ที่เขามาท่องมาเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติ นี่เราก็ออกมาหาปลาอยู่แถวนี้แหละ ปลา เรารับลมหนาวแล้วก็มารับลมทะเลที่ภาคใต้บ้านเรา พังงา ภูเก็ต พังงา กระบี่ สามจังหวัดทะเลอันดามัน ทะเลอันดามัน นี่ข้างหน้านี่ก็เป็นเกาะยาวบ้านเรา ข้างหน้าเป็นเกาะยาว ออกมาเที่ยวแล้วก็ออกมาหาปลากันหลายลำวันนี้ จะมีปลาหรือเปล่า จะได้หรือเปล่าวันนี้พี่น้องเอ้ย หากิน ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ